การผลิตสินค้าเกษตรตามมาตรฐาน GAP จากกระแสที่ผู้บริโภคมีความห่วงใยต่อสุขภาพ ให้ความสำคัญกับการเลือกซื้อสินค้าเกษตรที่ปลอดภัย มีคุณภาพ และได้มาตรฐาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้กำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตร การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหาร หรือเอิ้นง่ายๆว่า GAP สำหรับใช้เป็นแนวทางให้เกษตรกรปฏิบัติ เพื่อให้สินค้าเกษตรที่ผลิตออกมานั้น มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน มีความปลอดภัยเทิงต่อตัวเกษตรกร เทิงต่อตัวผู้ผลิตและผู้บริโภคสินค้า GAP คืออิหยังน้อ GAP หรือการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหาร คือการปฏิบัติในการผลิตพืชหรือสินค้าเกษตร เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ปลอดภัยและมีคุณภาพ ข้อกำหนดตามมาตรฐาน GAP พืชอาหาร มี แปด ข้อ ดังนี้ ข้อ หนึ่ง เรื่องของน้ำ น้ำที่ใช้ในแปลงต้องมาจากแหล่งน้ำที่สะอาด บ่เสี่ยงต่อการปนเปื้อนของสารเคมีและเชื้อโรค บ่ปนเปื้อนน้ำเสียจากโรงงาน หรือแนวที่สิเป็นอันตรายต่อผลผลิต ข้อ สอง พื้นที่ปลูก พื้นที่ปลูกเป็นไปตามกฎหมายกำหนด อยู่ในสภาพแวดล้อมที่บ่ก่อให้เกิดการปนเปื้อนสิ่งที่เป็นอันตรายต่อผลผลิต บ่มีเชื้อโรค บ่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายหรือโลหะหนักตกค้างในดิน พื้นที่ปลูกตั้งอยู่ห่างจากแหล่งมลพิษ เช่น โรงงานอุตสาหกรรม โรงพยาบาล และบ่อขยะ ข้อ สาม วัตถุอันตรายทางการเกษตร เกษตรกรต้องมีความรู้ในการใช้สารเคมีที่ถูกต้อง ใช้ตามคำแนะนำบนสลาก มีการหยุดใช้สารเคมีหรือเว้นระยะก่อนการเก็บเกี่ยว มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากสารเคมีที่เหมาะสม เก็บรักษาอย่างถูกวิธี และที่สำคัญ ต้องใช้สารเคมีที่ได้รับอนุญาตจากกรมวิชาการเกษตร โดยสังเกตจากสลากข้างขวด ข้อ สี่ การจัดการคุณภาพก่อนการเก็บเกี่ยวควบคุมการผลิต
มีแผนควบ
มีการจัดการที่ดี เช่น ใช้สารปรับปรุงดินที่ดี ใช้ปุ๋ยที่ผ่านการหมักแล้ว ข้อ ห้า การเก็บเกี่ยวและการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่มีอายุเหมาะสม
เก็บเกี่ยว
ตรงตามความต้องการของตลาด บ่อ่อนหรือบ่แก่โพด และเก็บเกี่ยวอย่างถูกสุขลักษณะ บ่วางผลผลิตไว้กับขี้ดิน และมีการคัดแยกผลผลิตที่บ่ได้คุณภาพไว้ต่างหาก บ่เอาหมักหมมไว้ในแปลง ข้อ หก การพักผลผลิต การขนย้ายในแปลงปลูก และการเก็บรักษา ในส่วนของการพักผลผลิต สถานที่ต้องสะอาด บ่เสี่ยงต่อการปนเปื้อนของสิ่งแปลกปลอม วัตถุอันตราย และสัตว์พาหะนำโรค การขนย้ายในแปลงปลูก อุปกรณ์และพาหนะที่ใช้ในการขนย้ายต้องสะอาด ปราศจากการปนเปื้อน และการเก็บรักษา เก็บรักษาอย่างถูกสุขลักษณะ บ่เสี่ยงต่อการปนเปื้อน ผลผลิตบ่เสียหาย ข้อ เจ็ด สุขลักษณะส่วนบุคคล เกษตรกรต้องมีความรู้เรื่องสุขลักษณะส่วนบุคคล การรักษาความสะอาด การป้องกันการปนเปื้อนสู่ผลผลิต ข้อ แปด การบันทึกข้อมูลและการตามเกษตรกรต้องบันทึกข้อมูลการปฏิบัติในแปลง
สอบ
เช่น ข้อมูลการปลูก การใช้สารเคมี และการจำหน่ายผลผลิต รวมถึงต้องเก็บบันทึกไว้ให้ตามสอบย้อนกลับได้ เกษตรกรสิได้อิหยังจากมาตรฐาน จี เอพีเกษตรกรผู้ผลิตสิมีความปลอดภัย
ข้อแรก
สุขภาพแข็งแรง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี อีกทั้งผลผลิตที่ได้ยังมีคุณภาพ ปลอดภัยจากสารเคมีและเชื้อโรค เป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ และสุดท้าย ช่วยรักษาสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศของเรา